โอเคครับมากันเลยนะฮะอยู่กับพระบ้านนะฮะแบ่งปันกันนะ นะฮะอยู่กับพระบ้านแบ่งปันนะฮะอันนี้ผมเพิ่งไปได้มานะครับเพิ่งไปได้มานี่อันนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดับหักนะครับนี่เหรียญพญาพิชัยดับหักนะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะ เรามาดูกันนะว่ามีพระบ้านนะแบ่งปันอะไรนะครับพี่ๆน้องๆนะครับใครสนใจอยากจะเช่าองค์ไหนถูกใจองค์ไหนทักผมจะทิ้ง Facebook ไว้นะครับก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ อ่ะองค์แรกนะครับไปดูกันที่ สมเด็จกันเลยนะฮะไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังอะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นเขาเรียกว่า นี่ครับ สมเด็จนะฮะเลียนแบบพิมพ์วัดเกตนะพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่หลังร5นะ องค์นี้ผมเอา ในองค์นี้นะครับ ทักแคปนะครับใครจะเอาก็แคปแล้วก็ทักมาได้นะครับ แคปก็ทักมาได้นะครับมาคุยกันได้นะครับ องค์นี้ผมเปิดอยู่ที่องค์ละ300 บาทนะครับ นี่300 บาทนะครับทักมาก็ได้ครับโอเคองค์ต่อไปนะ เป็น มาครับเป็นอันนี้ผมไปเหมามานะครับนะเป็นสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ หลังยัน5แถว อย่างนี้นะครับ องค์นี้ครับเอาไป300นะครับทักแชทมาได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ นะครับโอเค นะฮะเดี๋ยววางเนื้อผงนะครับวางไม่ได้นะเปียกน้ำนะครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับโอเคนะ ต่อไปเอาอย่างนี้แล้วก็นี่ หลวงปู่เทศ หลวงปู่เทศนะครับ ปี40นะพระมีสึกมีหักหน่อยนะครับองค์นี้เอาไป100เดียวพอเอาไป101นะครับเอาไป101เอาไป101นะครับเดี๋ยวให้ผมให้ นะผมให้น้องเอาเก็บเหรียญพญาพิชัยออกก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวช่วยเก็บก่อนนะครับโอเคเก็บหน่อย โอเคครับมาต่อกันเมื่อกี้กลับไปแล้วนะโอเคองค์นี้ครับผม ได้ไปเช่าในพระ ไพลีศรีสง่า นี่องค์นี้ พระไพลีศรีสง่า องค์นี้นะครับ ผมเปิดอยู่300 บาท นะครับทักมาได้ นะครับแล้วก็องค์พ่อจตุคามองค์นี้สวยป่ะ นี่พระนะครับมีแค่ตะกัง ขึ้นนิดนึงครับแต่ว่า เรื่องความคมนี่ไม่ต้องบอกฮะ พุทธคุณนะเด่นเป็นเรื่องค้าขายนะแล้วก็คงกระพันแน่นอนแคล้วคลาดนะฮะ องค์นี้นะครับเอาไป องค์นี้นะสภาพนี้เลยนะนี่ขอบข้างเป็นอย่างนี้นะครับ เอาไป500 บาท ทักแชทมาได้ แล้วก็พระไพลีพินาศนะครับผมนี่ ผมจะแกะนะครับแกะให้ดูก่อน นะครับแกะให้ดูก่อนนะฮะ เป็นปีพศนะครับ นี่ วัดบวรนะครับปี34ปี34นะครับพระไพลีพินาศวัดบวรนะอันนี้เล่นกันนะเล่นกันน่าจะ 300-400 ถึง500นะครับปี34นะ ปีลึกๆนะครับ เอาไปอ่ะแบ่งปันเอาไป300องค์นี้เอาไป300โอเค พระสมเด็จอันนี้นะครับอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็เหมามานะเนี่ยเหมามาเอาไป100เอาไป100นะชอบองค์ไหนแคปนะครับชอบองค์ไหนแคป แล้วก็ทักมาได้นะครับชอบองค์ไหนแคปทักมาได้ อีกองค์หนึ่งครับองค์พ่อจตุคามนะครับผมไม่ผ่านการใช้นะ นี่ องค์นี้เอาไป200เอาไป200พระบ้านนะครับมีพุทธคุณแน่นอนครับนี่ องค์นี้ก็เล่นกันนะเนี่ย นะครับ นี่ นะให้ดูว่านี่หลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นี่นะฮะพระผงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับพ่อบ้านแหลมนะ เอาไป150เอาไป150ราคาแบ่งปันนะฮะ นางพญาเอาไป200แล้วกันนางพญาเอาไป200ครับ พิมพ์สวยๆเอาไป200พระเจ้าตากเนื้อผงมีใครสิทธิ์หลวงพระเจ้าตากไหมครับนี่เลยเนื้อผง เอาไป200200นะครับ นี่พระอันนี้พระรอดนะครับ นี่พระรอดนะน่าจะพระรอดเนาะ นะพระรอด นะครับนี่ นะครับ องค์แบบนี้ผมเปิดอยู่องค์ละ50 บาทนะครับผม นะใครสนใจก็ ทักมาได้นะผมมีประมาณเยอะเลยนะ ผมแบ่งปันให้5องค์องค์ละ50แล้วกัน โอเค องค์ละ50แล้วกันราคาแบ่งปัน นะครับนี่แล้วก็นี้ นี่นะครับ องค์แบบนี้ นี่วัดแป้นทองนะครับปี5กว่า ปี5กว่านะครับ เอาไป100องค์นี้คุ้นๆไหมพระศิวลีองค์นี้ เล่นนะองค์นี้แต่ว่าพระหักมานิดนึงตรงนี้นะครับ องค์นี้นะครับเอาไป200นะเอาไป200เอาไป200เลยนะครับ200เลย ดีๆเลยเบิ่มๆไปเลยนะฮะ เหรียญพญาพิชัยองค์นี้ องค์นี้ผมมีประมาณ10เหรียญนะ ผมเปิดอยู่เหรียญละ 100 บาท ค่าส่ง50 บาท ทุกบ้านนะฮะ ก็เป็น150นะองค์นี้ นี่ผมมีประมาณ10เหรียญนะ คมๆนะครับมาทักมาได้นะ โอเค องค์นี้ นี่ พระผงสุพรรณ นะครับ องค์นี้ใครสนใจนะทักมาคุยกันได้อีกนะครับ ทักมาคุยกันได้ มีลายจานนิ้วมือนะครับ องค์นี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา นะครับ แบ่งปันกันเลย500 บาทสุดๆ500 บาทต่อรองกันได้ทักมาได้ ต่อรองกันได้นะครับนี่แล้วก็องค์นี้ก็ได้มา องค์ละ100นะองค์พวกนี้องค์100นะ โอเค นะครับ เหรียญพญาพิชัยก็มีนะครับเหรียญพญาพิชัยนะแล้วก็นี่ครับหลวงพ่อโตเนื้อทองแดงนะครับ นี่อย่างนี้ เหรียญนี้นะ ผมเปิดอยู่เหรียญละ 1,000 บาท สนใจทักมาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ